ตัดแต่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 
แต่ แต่แต่ คุยเขารู้
ชอบชอบชอบ
เขารู้
ดูเขาแบบชอบเขารู
เออเขารู้เขา
ชอบเขารู้
้
ชอบชอบ
ว่าเราชอบหมอลำอย่างนี้เล่นอ่ะ
เราเป็นคนอุ้ยจริงเหรอ
เอ้า ใช่พวกผมชอบ
เป็นคนแบบม่วนซื่น
เขา
ไม่ขนาดนั้น
จริงเขาร้องได้ด้วยนะ
จริงเหรอโอ้ละเนาะแต่
ไม่ใช่ เอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไพสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ
สวัสดีครับ
นะฮะและนี่คือ netjames
ครับ
คร
ทักทายแฟนัๆก่อนเชิญครับ
บ ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับครับ
ผมเจมส์อ่ะ
ครับ
อ๋อใช่พี่เดชพูดก่อนไม่
สวัสดีครับผมเนสเซียภพมณีที่คุณครับผม
จาก
จากดูมันดีครับผมเป็นเด็กใหม่หน้าใส
เฮ้ยนี่มัน gen ใหม่เหรอเนี่ย
ๆอ้าว
ของเจมส์คือ
ครับนี่ครับ
King EP ท้ายๆเฮ้ย
เฮ้ย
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 มันใจมันตรงกันนะแม่
นี่ไง คุณคิงใน EP ไหนเนี่ย
อ่ะฮะคิงก็คือคิงอะครับเออ
เออ love ตั้งแต่ หรือคุณจะบอกว่าเขา love ตั้งแต่ EP แรกแล้ว
อ้าวหรือไม่จริงก็ไม่รู้
ว้ายหมดเวลา
โอเค
เย้ เย้
และคุณชอบอวัยวะส่วนไหนครับคุณเนทเปิดค่ะ
หนึ่งสองสาม
สันกามสัน
ตาม
สาม
กา
ใช่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
มเคยวาดรูปด้วยหรอ
ฮะใช่
cap ได้ไหม cap ทันนะจ๊ะ cap ทันกันทันนะจ๊ะอ่ะ3 2 1 cap ได้เลยจ้ะเหมือนไหมจ๊ะเหมือนไหมจ๊ะทำไมอะทำไมถึงชอบสันกรามตัวเองอะ
ได้เหรอ ไม่รู้ครับคือจริงๆอ่ะ
อันนี้ฉันไม่รู้
ไม่รู้
จริงๆอ่ะไม่เคยรู้สึกว่าชอบจนกระทั่งเหมือนได้เข้าวงการบันเทิงแล้วก็เหมือนกับเราผอมลงอย่างนี้
เออ เออ
แล้วมันชัด
แล้วก็มันก็เลยชัดขึ้นก็เลยอ้าวเหมือนกับมีคน
อุ้ย มี proud to present หน่อย
ใช่มีคนทักเยอะ
สันกลางของภูมิเคยยิ้มเอามาหั่นหมูอยู่ มาวัน
Best Friend Series
เฮ้ยถูกต้องเย
อย่าเล่นกับอาน
้
นท์ ยังไงทำไม
ก็เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่เราเล่นเป็นคู่หลักด้วย
ถูกไหมล่ะ
แล้วก็มีพี่เน็ตด้วย
แล้ว เฮ้ยเขาถาม
ชอบ
อะไร
เจมปะ
เอกไหมชอบเอกไหมชอบเอกไหม
ฮะชอบพระเอกไหม
เออ
ที่ไม่ใช่พี่เน็ตอ่ะ
ตอนแรกชอบ
เริ่มหมั่นใจยัง
ฮะ
เริ่มหมั่นใจยังตอนนี้
ตุนิดนึง
อ่า
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ครับผมก็แบบว่ามันเป็นซีรีส์ที่เหมือนกับเราเล่นเป็นคู่หลักด้วยแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ทำให้เราแบบ
อืม อืม
มีความคิดแบบใหม่แบบหลาย ๆอย่างมาก
อืม
ๆ แบบทำให้เราโตขึ้นด้วย
อืม
ครับผม
อ่า
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่เราทั้งชอบแล้วก็รักมัน
โอ
ครับผม
มากๆ อะไรเงี้ยครับ
้แล้วเชื่อแฟนๆก็คงจะรักใช่ไหมคะพิมพ์กันเข้ามาได้นะคะกดหัวใจกันเข้ามานี่คือคุณอนนท์นะคะอ่ะคอมเมนต์ข้อสุดท้ายเป็น
ครับผม
อ่าคุณเจมส์มีอะไรเธอ
ข้อสุดท้าย
โอ้ยจริง ๆ อ่ะเราอยากไปแบบอยากไปเลเซอร์ขนมากเลยอ่ะ
เอ้าก็ไปอยู่แล้วนี่
ไปที่ไหนนะ
กังนัมคลินิกไง
จริง ๆ อ่ะโอ้ยพี่ครับไม่ขึ้นแถบไม่หรอแถบอ่ะแถบหายพี่
จำมาแล้วไง
จำไว้หน่อยจำไว้เขาจะได้เห็นหน้าพวกเธอไงจำไว้นะจำไว้นะ
เอาจำไม่ได้โอเคเรื่องกำจัดขนที่เป็นเรื่องที่ของนำโอเค
เอาลงค่ะ
โอเค จริง ๆ แล้วอ่ะคือถ้าเผื่อแบบเรื่องกำจัดขนมันก็ต้องไปกังนำอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเผื่อเรื่องที่รักเจอจนหัวปักหัวปั๊มต้องให้ทำยังไงอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วเหรอว่า เราเหรอ
อืมพูดนี้เลยเห
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
รอ
โอ้โห
นี่ไงมัน
มันอยู่นะมันอยู่
มาแล้วเหรอ
บทบังคับมาก
เออมันอ่ะแล้วไงต่อพ่อ
อ่า
อ่า
อ่าเราเหรอ
อ่า
เราเหรอ
เราเหรอ อ่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> พี่ปายขำแห้งมากเมื่อกี้
ไม่ยังไม่จบก็เหอะ
อ๋อยัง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 
อ่า
โอ้อึ้ง
ยังยังครับยัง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 
ยังยัง
อึ้งทั้งห้องส่ง
ยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยัง
อ้าวโห
ไม่แต่ว่าเอาทีนี้
อ่าสู้สู้
อึ้ง
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เลย วึ่ง
ต่อ
แล้วเธอก็จะวิ่งออกไป
เออจะวิ่งออกไปด้วยวิ่ง
โอ้คือต้องวิ่งออกไป
ใช่ต้องวิ่ง
ด้วย
ด้วย
ออกไปด้วยแล้วแบบทำ
มี activity ด้วย
เหมือนกับจะลุก
ทำเหมือนจะลุก
เฮ้ย
มีอุ้ยจังหวะดีจังหวะ
อ่า
แล้วก็อย่างนี้ก็
โอเค
ดี
บอกว่า
อ่า
แต่คือเธอไงสู่ความมงคล เจมส์ หยุดร้องก่อน เดี๋ยวมันไม่ได้ยินไดอะล็อก
อ๋อเหรอคือพอดีว่าเราไม่ค่อยเก่งอังกฤษอะแบบคำว่ารักมันสะกดว่าอะไรอ๋อถ้าเผื่อแบบพูดเป็นอิงอะ
เน็ต
คิงแบบรู้แล้วว่าตัวเองผิดอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ครับแบบว่าแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าชอบคิงในเวอร์ชันนี้
อ่า
อ้าวแล้วคิงกับเพชรต่างกันยังไง
ใช่ ฮะไม่โอ๊ยไม่เลย
อุ้ย โอ้โห
ไม่ต่างใช่ไหม
ไม่
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย
<laughs> มุกใช่ไหมจ้า
ครับผม
<laughs> อ่า
บอกรักเท่าไหร่ก็เป็นได้แค่เพื่
เป็นได้แค่เพื่อน
อน
ใครเป็น
ใครเพื่อนแกอ่ะ
ใครแบบเป็นคนคิดฮะอะไรนะจริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเผื่อแบบเรื่องกำจัดขนมันก็ต้องไปกังนำอยู่แล้ว
ทำไม่รู้นะ อืม
แต่ถ้าเผื่อเรื่องที่รักเจอจนหัวปักหัวปั๊มต้องให้ทำยังไงอะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใครเสี่ยวเนี่ย บทผิดครับพุ่มกับ
ไม่ใส่อิมพอไว้
อีพไว้อีพไว้บอกพี่ก้า
ไอ้ไว้ ฟ้องเลยค่ะ
<laughs> คุณนอจอน้องเจมส์
เกิด ครับผมเกิดมาคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวแล้วก็รักเธอคนเดียวนะเบิร์บบูนะ
อุ้ย
น่ารัก
อุ้ยคมมากเกิดมาคนเดียว
ใช้ชีวิตคนเดียวแล้วรักเธอคนเดียวนะ
แล้วก็ เอ้ยอันนี้มันต้องแบบมันต้องเล่นเป็น dynamic มันต้องมี dynamic
ได้เบรก อ
มันต้องว่า
เออื
ม
พอแบบรักเธอคนเดียวมันต้องเฮล
อืม
ทางนี้แล้วว่า
อ๋อ
อ่ะใครเล่นใครเล่น
เกิดมาคนเดียวเจมส์ครับเจ
เจมส์
เออเกิดมาคนเดียว
เกิดมาคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวแต่ก็รักเธอคนเดียวนะ
อ่า
แล้วก็รักเธอคนเดียวนะ
อ่ามันต้องเล่นช้าๆนะแบบว่าเกิดมาคนเดียวอันนี้ให้ข้อมูลใช้ชีวิตคนเดียวให้ข้อมูลแล้วมัน
อืม โอเค ใช้คนเดียว
ตบหัวเข้าบ้านเลย
ปอนก่อน โอเคโอเคได้
ถ้าพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
โอเคครับ
3 2 1 action
เอาเดี๋ยวจะบอกบทก่อนแป๊บนึงนะ
อ๋อ
<laughs> เออก็
โอเค
ไม่ก็แบบว่าพี่เนทถามเจมาว่าแบบเออทำไมถึงชอบอยู่คนเดียวจังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
อุ้ยชอบชอบชอบอ่ะชอบ
แบบว่ามันต้องมีหัวเปิดก่อน
ชอบเปิดก่อน
มีแบบ
เพราะว่า dialogue นี้ที่เราไปเรียนมา
เขามี มันต้อง มีอย่างนี้
ต้องมี story ข้างหน้าก่อน background
ใช่ ใช่ต้องมี
มันต้องมี dynamic มันต้องมีเหตุผลของเรื่องราว
intro แล้วก็
intro
outro
อ่า
ถูกไหมครับ
เมื่อ
ตายแล้ว
เอาอะไรนั่นน่ะ
โอเคโอเค
นั่นแหละถ้าพร้อมแล้ว action
เออ ทำไมชอบอยู่คนเดียว
ก็เพราะว่าเราเกิดมาคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียว แต่ก็ รักเธอคนเดียวนะ
สวัสดีสวัสดีคิมมี่นะตอนแต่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 เอ้ยจังหวะได้จังหวะได้
ไม่ยังไม่จบยังไม่จบ
อ่ะ
มันมีอะไรอ่ะ
เบิร์บยูนะ
อุ้ย
เบอร์บู
อ่ะเบิร์บบู
บาบูบาบ
เบอร์บูนาเบอร์บู
เบิร์บบูน
ู
นาเบอร์บู
ะ
พวกเธอเก่งมากเลยอ่ะขอเสียงปรบมือ
ว่าไงเว้ย โย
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 นี่สิ
อย่าไม่ได้พอ ว่าแล้วต้องขึ้น